95เต็มถังครับ
รถเพิ่นเอาโซ่ไปเฮ็ดทรงใหม่พู้น
สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับอุ้มเคอาอีกแล้วนะครับวันนี้ทีมงานของเรามีอยู่ประมาณ 4-5 คนครับผม
ส่งไปส่งหลาย
วันนี้เราขึ้นมาจากเส้นอ่างสองเราไม่จอดพักกันเลยครับเรายาวเลยครับ โอ้โดยปกติแล้ว เราขึ้นมาเราก็จะจอดพักกันตรงต้นไม้ที่กลุ่มของเราเรียกว่าต้นไม้ตัวยูนะครับ แต่วันนี้ไม่จอดครับ เรายาวครับยิงยาวเอาละครับเสียเบียร์เอาแล้วครับ เบรกมีไม่ยอมใช้ครับจะใช้ต้นไม้เบรกครับ เสียเบียร์ เอาครับเสียเบียร์ก็พาผม ไปเส้นทางแปลกๆครับ โอ้โอ้ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยตายตายโอ้ ใครๆก็รู้ครับว่าเส้นทางอ่างสองเป็นอย่างไร โอ้ยหลายคนเลือกที่จะไม่มานะครับผมกับเส้นนี้ แต่พวกเราครับ มันของแท้ครับพวกเรามันของแท้ครับ เส้นทางไหนก็บ่ยั่นครับผม ไปครับไป ไม่ยั่นครับไม่ย่านครับ แต่ก็เหนื่อยแล้ว ไม่เคยกลัวแต่เหนื่อยเร็ว เราเน้นจอดบ่อยครับ เอาละครับเราก็ออกนอกเส้นทางอีกแล้วครับโอ้ อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย อ้าวเสียกกครับเข้าไปทำไมครับ เข้าไปทำไมนั่นเข้าไปทำไม <laughs> โอ้โหเส้นทางของเราครับโอ้โห ไม่มีหรอกครับเนินดินให้ดัน มีแต่เนินหินชันๆให้ดันอย่างเดียวครับ หินก็ไม่ใช่หินธรรมดาด้วยสิ เป็นหินลอยด้วยสิ โอ้ ไปจนสุดเส้นนี้ก็จะเป็นที่พักของเราครับ แต่ไม่รู้ว่าทีมงานของแท้ของเรานี้เขาจะพาเราพักไหมครับ โอ้โห ดูเอาแล้วกันครับผมพี่น้องเส้นทางของพวกเราเป็นไงล่ะครับไม่หินก็ลากไม้ ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักครับโอ้โห โอ้โห เรายกล้อโชว์ไปหนึ่งที่ครับเราดีใจที่มาถึงที่พักครับ
ยกล้อใส่ขอนไม้
มาแล้วครับคนสุดท้าย กกเกียร์เดียว โอ้โหไปต่อเลยไหมครับ
อย่าโคมไอ้นะ
ดูเสียกกจะยกล้อให้โชว์ครับนี่ครับ โอ้โหครับบอกให้ยกล้อหน้าไม่ให้ยกตูดครับ
ยกล้ออะไรนะโน้มตัวไปข้างหน้า
อ้าว เขาบอกว่าซอยค่อยแน่ครับแต่ เราไม่ซอยครับเรามายืนถ่ายคลิปครับ แกจะขึ้นไปตามร่องนี้เหมือนฝรั่งเลยครับ
ไปตามลองด้าม
นะครับเราจะยู้ด่างให้ครับ
ก็รถออกก่อนที่จะขึ้นไปตรงนั้น
กก เงียบไปผู้
นักก็เกาอีก
ไปสิครับ
ไปไม่ได้
โอ้โหเขาทำอะไรนี่ เอาสิครับโอ้โหเขารถใหญ่ครับเราไม่ไปครับรถเขาใหญ่ครับ เรารถน้อย <laughs> เราต้องหลีก เราจะยอมที่ไหนครับเราก็ยกโชว์เหมือนกันครับ เอาละครับเอาละครับสำหรับดีๆคันนี้ครับผม <laughs> เข้าโค้งแรงไปหน่อยครับ สไลด์เลยสไลด์เลย <laughs> ไปครับผม1แต้มแล้วครับสำหรับ พี่โจ้ครับ ไปครับผมเดินทางกันต่อครับผม <laughs> แรงจัดครับ เบรกล้อลากกันเลยทีเดียวครับ เอาละครับผมเล่นโคลนแล้วครับ เราก็มาโผล่ตรงที่เดิมของพวกเราที่เคยมากันทุกครั้งนะครับผม สถานีโทรทัศน์ ช่อง 5ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องจอดบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนิดนึงนะครับ ไปครับผมเดินทางกันต่อครับ เอาละครับสำหรับคันนี้ก็จะให้เอาแฮนด์ออกแล้วนะครับไม่ให้มีแฮนด์รถแล้วครับ แฮนด์เฮินไม่จำเป็นสำหรับเขาแล้วครับสำหรับเสียเบียร์โอ้โห ตอนนี้เราก็รอกันอีก3คันนะครับผมเสียเบียร์ พี่โจ้พี่หอยนะครับ มากันแล้วครับมากันแล้ว เสียเบียร์ครับผม โจ้ครับผมเก็บไปแล้ว1แต้มครับ พี่หอยเราก็ ไปครับผม <coughs> ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสะพานผีผ่านนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับโขดหินอยู่ข้างในครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับสะพานครับผม เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงทางเข้าอ่างเก็บน้ำนะครับผมที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับผมแสดงได้ว่าคนมาตกปลามาอะไรกันก็แสดงว่าตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับตึกสะดุ้งครับ นะครับผมเราจะไม่จอดพักครับเราจะไปจอดกันที่เดียวเลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปพักเหนื่อยกันอยู่ที่ร้านค้าบ้านลาดกระชือก่อนนะครับ ข้างหน้าก็เพื่อนๆก็นำไปก่อนแล้วนะครับผม
ร้านชื่อว่าร้านอะไรครับ
ไม่รู้ครับ <laughs> มาตลอดยังไม่รู้ชื่อร้านเลยครับ อยู่บ้านลาดกระชือนะครับผม
ไม่เห็นมีป้ายร้านเลย
แล้ววันนี้ครับหน้าร้านก็มีขาย อะไรอะน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำแข็งใส นี่
สร้างระบอน้ำแข็งใส
แล้วก็ลูกชิ้นนะครับผม ลูกชิ้นทอด
พอ
อะไรครับ
ได้โอเลี้ยง
ลึกแว่น
เอ้ ลูกชิ้นไม่ใช่โอเลี้ยง
นี่ครับลูกชิ้นทอดครับ นายหัวของเราก็สั่งน้ำแข็งใส
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาเรียกน้ำแข็งใสครับ
เอาแล้วคือบดอ่ะ
ฮะ
แล้วทำไมบดอ่ะ
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนครับ
แต่สมัยก่อนมันจุ๊จุ๊จุ๊ แข็งใสกันเลย
นี่นะครับวิธีการทำเขาเจ้าเพื่อนว่ะเขาก็จะเอาไอ้น้ำแข็งหลอดนะครับไปบด
มีลูกชิ้นปลาไหม
นี่ครับแล้วก็ใส่ ไส้ใส่อะไรเข้าไปนะครับ แล้วก็ ปิดฝาน้ำแข็งครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่น้ำอันนี้เขาเรียกน้ำอะไรครับน้ำเชื่อมหรือเปล่าครับ
เอาน้ำเขียวไม่ใส่นม อ้าว
ไป
โดนเตากัดแล้ว
เอาดังเอะเลยครับผม นี่ตามด้วยน้ำแดง เทลงไปหรือภาษาอีสานเรียกว่าหวดลงไปครับ เท่าไหร่ครับลูกชิ้นปลาครับ
5 บาท
เอา 20
เอาเท่าไหร่ก็ เอา20 บาท
ลูกชิ้นปลา20ไปครับผมตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเดินทางกันต่อแล้วครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับผม
ฮะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
ไปครับไป
ซื้อน้ำก่อนไปก่อนเลย
เราก็จะมุ่งหน้าไป อ่างเก็บน้ำ ตาดท่าใหญ่ต่อไปนะครับผม แล้วเราก็จะไปจบทริปกันอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำตาดท่าใหญ่นะครับ และแล้วเราก็มาถึง อ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่นะครับผม โอ้โหมาครั้งนี้น้ำลดลงเยอะเลยครับ เกือบหงายครับ เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ มาถึงจุดหมายปลายทางของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ เราก็กำลังที่จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม เนี่ยครับจะเป็น อ่างเก็บน้ำตาดไฮใหญ่นะครับผม ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ